การออกเดท ควรจะเอ่ยชวนอีกฝ่ายอย่างไรดี หนุ่มออฟฟิศคนหนึ่งแอบชอบหญิงสาวที่ทำงานด้วยกัน แต่เขาเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงทีท่าออกมา เพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะตอบปฏิเสธ แล้วจะเสียหน้า รวมทั้งอายเพื่อนที่ทำงานด้วย ปกติก็เจอหน้าพูดคุยกันทุกวัน เขาคิดหลายตลบว่าระหว่างบอกชอบเพื่อนสาวก่อน กับชวนออกเดทก่อน เช่นชวนทานข้าวดูหนังกันสองต่อสอง อย่างไหนจะเข้าท่ากว่ากัน หากบอกว่าชอบก่อนออกเดท ข้อดีก็คือได้คำตอบไปเลยว่าอีกฝ่ายชอบหรือไม่ชอบ ชัดเจนดี แต่ข้อเสียล่ะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ชอบก็จบ การออกเดทก็จะไม่เกิดขึ้น ใจเข้าใจเราคิดอีกแง่หนึ่ง ถ้าเกิดคนที่เรายังไม่ชอบหรือไม่แน่ใจ มาชวนออกเดท อีกฝ่ายคงจะปฏิเสธ และกรณีออกเดทก่อน ได้พูดคุยศึกษานิสัยใจคอ และดูว่าเคมีตรงกันไหม จะได้ตัดสินใจถูกว่ารักหรือหลงกันแน่ อาจจะมีเดทที่สอง เดทที่สามตามมา ถ้าอยากรู้ตัวตนกันมากกว่านี้ และการชวนออกเดทบอกเป็นนัยๆว่าเราสนใจเขา โดยทั่วไป การแสดงทีท่าให้อีกฝ่ายรับรู้เป็นนัยๆว่าสนใจ เขาถึงจะยอมออกเดท รวมทั้งใช้คำพูดในการชวนที่ไม่เจาะจงว่าไปออกเดท ควรใช้คำพูดอื่นเป็นการเปิดทาง เช่น อยากมีเรื่องปรึกษา ถ้าไม่รังเกียจไปดื่มกาแฟกัน เพื่อที่จะใช้คำพูดในการลดอาการเคอะเขิน ทำให้อีกฝ่ายตอบรับได้ง่ายขึ้น เวลามีคนที่ชอบ ไม่ว่าใครก็คงนึกอยากไปเดทกับอีกฝ่ายหนึ่งทั้งนั้น แต่การชวนเพศตรงข้ามที่ไม่ใช่แฟนต้องอาศัยความกล้ามาก คนส่วนใหญ่จะคิดว่าการเดทเป็นสิ่งที่ชายหญิงมีความสัมพันธ์พิเศษต่อกันพึงกระทำ ในกรณีที่ยังไม่ถึงขั้นคนรัก พอจะเดทกันจึงพานตื่นเต้นกันไปหมด ทั้งผู้ชวนและฝ่ายถูกชวน ถึงขนาดคิดแผนการเดท หรือคำพูดในการชวน แต่พอมาอยู่ต่อหน้าอีกฝ่ายกลับนึกกลัว กลัวที่เขาจะปฏิเสธจนพูดไม่ออก หลายคนคงมีประสบการณ์ ที่คิดวางแผนการเดท หรือใช้คำพูดชักชวน แต่พอมาอยู่ต่อหน้าอีกฝ่ายกลับนึกกลัว กลัวเขาจะปฏิเสธจนพูดไม่ออก การทำให้ความเป็นไปได้ของอีกฝ่ายตอบรับคำชวนสูงขึ้น หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการพูด อย่างเช่นตอนที่ชวนครั้งแรก ควรหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดว่าเดท ให้ใช้คำพูดอื่นเป็นการเปิดทางแทน ให้บอกว่ามีเรื่องอยากจะถาม หรืออยากจะปรึกษาอีกฝ่าย ถ้าไม่รังเกียจก็ไปดื่มน้ำชากันไหม แบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายไม่รู้สึกว่าเป็นการเดทและยอมตอบรับง่ายขึ้น เพราะการไปเดท จริงๆแล้วก็คืออยากมีเวลาอยู่กันสองต่อสองกับคนที่ชอบนั่นเอง ดังนั้น จึงไม่ต้องยึดติดกับรูปแบบว่าจะเป็นการเดท และพลิกแพลงวิธีการพูดตามสมควรจะดีกว่า เพื่อที่จะได้ศึกษากันและพูดคุยกันว่าเคมีตรงกันหรือไม่ ในการชวนครั้งต่อไปจะง่ายขึ้น ในการชวนออกเดทครั้งที่สองครั้งที่สามก็อาจจะใช้วิธีการเดียวกันได้ โดยใช้วิธีการชวนแบบเนียนๆ ชวนกันไปพูดคุยกัน และเมื่อเจอหน้ากัน ก็อาจจะพูดได้ว่าคราวก่อนดีใจมากเลยนะ ที่ได้คุยกัน ขอเลี้ยงอาหารกลางวันเป็นการขอบคุณนะ จำไว้ว่าจะใช้คำว่าเดทในการชวนครั้งแรก แต่ให้เปิดทางด้วยคำพูดอื่นแทน และจะได้ศึกษาดูใจกัน